รอบดึกนะคะเพื่อนๆ รอบดึกของวันเสาร์นะคะที่ 27 เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ใครยังไม่นอนนะคะ เข้ามาดูฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ลุงป้าน้าอานะคะ ทุกๆคนทั้งที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะ แนวทาง รัฐบาลไทยงวดประจำเดือนมีนาคม ปี 64 มาฝากนะคะเพื่อนๆ เป็นเลขในตารางสำหรับหวยออกวันจันทร์แล้วก็ฝั่งที่แรม 3 ค่ำเดือน 4 นะคะ เพื่อนๆท่านไหนเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้ต้อมด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ให้ต้อมด้วยเนาะเรามาเจอกันดึกๆวันเสาร์นะคะ ใครยังไม่นอน ก็มาดูได้นะคะเพื่อนๆ เรามาดูผลของวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ หวยออกวันอังคารนะคะ หวยออกวันอังคาร หวยออก 2 ตัวล่างนะคะเพื่อนๆ เลขท้าย 2 ตัว 39 นะคะ 2 ตัวบนก็คือ 3 ตัวบน 603 เนาะ เพื่อนๆคะ เลขในตาราง ขึ้น 5 ค่ำเดือน 4 นะคะเพื่อนๆ เลขมีเลข 3 กับเลข 9 นะคะเพื่อนๆ เลขมีเลข 3 กับเลข 9 นะคะ มีเลข 3 กับเลข 9 มีเลข 0 กับเลข 3 นะคะ ฝั่งที่เป็นวันอังคารมีเลข 0 กับเลข 3 นะคะเพื่อนๆ ฝั่งที่เป็นขึ้น 5 ค่ำเดือน 4 นะคะ มีเลข 6 มีเลข 0 มีเลข 3 นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่เจาะชุดเลข 3 ตัวในตารางข้างขึ้นเดือนเต็มนะคะ ฝั่งขึ้น 5 ค่ำเดือน 4 นะคะ เพื่อนๆอาจจะถูก 3 ตัวตรงๆเนาะ แต่ต้องเจาะให้แค่ 2 ตัวนะคะเพื่อนๆ เลขที่ต้องชอบนะคะ เข้าเลขท้าย 2 ตัวตรงๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่ตามนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่แคปหน้าจอเก็บไว้นะคะ เลขที่ต้อมชอบเนาะ 39 นะคะ ตรงๆเลยนะคะ แต่2ตัวบนต้องไม่ได้เจาะให้นะคะเพื่อนๆได้แต่เลขท้าย2ตัวนะคะเราไปตามกันต่อเลยเนาะ สำหรับงวดวันที่1เดือนมีนานะคะเพื่อนๆ1เดือนมีนาคมปี64นะคะ เลขในตาราง วันอังคารวันจันทร์นะคะเพื่อนๆหวยออกวันจันทร์เนาะ หวยออกวันมะรืนนะคะวันจันทร์เลขในตารางวันจันทร์นะคะเพื่อนๆจะมีเลข2เลข9เลข4เลข6 5 7แล้วก็0นะคะเพื่อนๆฝั่งข้างแรมนะคะเพื่อนๆแรม3ค่ำเดือน4นะคะจะเป็นข้างแรมเดือนดับนะคะเพื่อนๆ ข้างแรม เดือนดับ เลขจะตรงกันเลยนะคะจะมี2มี9มี4มี6 5 7แล้วก็0นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหน มีเลขเด็ดนะคะหรือว่าเป็นเลขในใจคอมเมนต์พูดคุยทักทายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เนาะเผื่อเลขที่เพื่อนๆชอบอาจจะเป็นตรงกับเลขในตารางตรงกับเลขที่เพื่อนๆท่านอื่นชอบเหมือนกันนะคะแล้วเดี๋ยวต้อมจะเรียงออกมาให้เลยนะคะว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆฝั่งวันจันทร์กับแรม3ค่ำเดือน4เลขเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆวันจันทร์ หวยออกวันจันทร์ที่1นะคะ สวัสดีค่ะคุณณรงค์สวัสดีค่ะรวยๆปังๆนะคะ มีเลขอะไรที่ชอบคอมเมนต์ได้เลยนะคะวันจันทร์นะคะเพื่อนๆมีเลข0เลข2เลข4สวัสดีค่ะ ดาวโจรต้องให้วันจันทร์นะคะ อาจจะเป็นดึกๆวันอาทิตย์เนาะหรือว่าจะเป็นตอนเช้าวันจันทร์นะคะ เสาร์อาทิตย์ไม่มีหุ้นเนาะ ไม่ดึก ตอนดึกๆวันอาทิตย์ก็จะมีตอนเช้าวันจันทร์นะคะหวยหุ้นรวมทุกหุ้นเลยนะคะ ไปต่อกันนะคะ0 2 4มีเลข5เลข6เลข7แล้วก็เลข9นะคะ เลข0เลข2เลข4เลข5เลข6เลข7แล้วก็เลข9เพื่อนๆคะ เรามาดูเลขเด่นกันเลยนะคะเพื่อนๆเลขเด่นนะคะ เด่นจะเป็น 6 กับ 5 นะคะ มีโชค 3 ตัวจากลาวพัฒนาอ๋อ โชคดีจังค่ะ เล่นเป็นกลับ 6 ประตูก็จะได้เยอะเลยนะคะ เลขของลาวนะคะลาวพัฒนาวันที่ 25 เนาะออกผลหวยหุ้นด้วยนะคะ หวยหุ้นวันที่ 25 ก็ออกเลขเดียวกับลาวพัฒนาเลยนะคะ เลขเดียวกันเลย 719 นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นหุ้นของอะไรต้องจำไม่ได้แล้วนะคะ ไม่อียิปต์ก็อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เลขเดียวกับลาวพัฒนาเลยค่ะ เลขเดียวกันเลยเนาะ เรามาดูกันต่อนะคะ เด่นนะคะ 6 กับ 5 นะคะ ต้อมจะเจาะให้เลขละ 4 ชุดนะคะ เพื่อนๆท่านไหนชอบเลขตัวไหนก็ตามนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องตามทั้งหมดนะคะ เลข 6 ก็จะมี 60 นะคะ 60 สวัสดีค่ะ 60 นะคะ 62 62 64 พอใจว่าจะอั้นเปล่านะคะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะคะ 2 56 ค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ 59 นะคะ หรือว่าเพื่อนๆนำเลขไปจับชุดกันนะคะ วินวินกันไปเลยเนาะจับไปเลย 2 0 2 2 0 0 4 0 5 0 6 0 7 0 9 2 4 2 5 2 6 2 7 2 9 อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่เลขก็จะเยอะหน่อยเนาะเรามาดูตัวกันกันเลยนะคะ ชุดตัวกัน กันไว้เนาะกันเลข 4 เลข 4 ก็จะมี 40 42 47 นะคะ ตัวสุดท้ายก็คือ 49 ค่ะ เพื่อนๆชอบตัวไหนก็ตามนะคะ ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขที่เพื่อนๆชอบได้นะคะ เรามาดูที่เป็นเลขที่ต้อมชอบสัวเนาะ ใครชอบเลขเดียวกับต้อมนะคะ แคปหน้าจอเก็บได้เลย เลขที่ต้อมชอบนะคะ ก็จะมี 2002 นะคะ 2002 ต้อมก็ชอบเลขเบิ้ลค่ะเพื่อนๆ66 77 นะคะ ตัวสุดท้าย 79 นะคะ อันนี้ 97 ไปแล้วเนาะ กัน 97 ออกไปแล้ว เพื่อนๆท่านไหนชอบ แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะแชร์ไปยังเฟซ แชร์ไปยัง Facebook แล้วก็มาดูย้อนหลังได้นะคะ ในตารางเข้าเกือบทุกงวดนะคะ กลับไปคลิปย้อนหลังที่ต้อมลงได้ค่ะ อาจจะไม่ได้เข้าทั้งหมด อาจจะเข้าเป็นเฉพาะตัวนะคะ คู่อย่างหนึ่ง เลข 9 มา 91 ค่ะ แต่งวดที่ผ่านมาก็คือเข้าหมดเลยนะคะ ฝั่งขึ้น 5 ค่ำเดือน 4 นะคะ 603 39 นะคะ ฝั่งนี้จะเข้าแค่ 03 นะคะ เลขวันอังคารนะคะ เข้าแค่ 03 แต่ฝั่งขึ้น 5 ค่ำนะคะ ฝั่งข้างขึ้นเนาะ 603 แล้วก็ 39 นะคะ ที่สำคัญเพื่อนๆ ตั้มเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกๆคลิปนะคะ ทุกๆคลิปเน้นไว้ตลอดนะคะ ซื้อหวยอย่าลืมนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ เนาะอันนี้เน้นย้ำนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับนะคะ เพื่อนๆคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะต้อมจะจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าต้อมยังไม่ได้ลงแนวทางหวยฮานอยนะคะ สูตร 1สูตรวัดดวง แล้วก็ชุดเลข 3 ตัวนะคะ แล้วก็ยังมีมาเลของวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะของต้อมนะคะ โชคดีเนาะถูกหวยรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ หลับขอให้ได้เงินหมื่น ตื่นขอให้ได้เงินแสน ไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะ ติดตามทุกหวยเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ยังไงนะคะ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ต้อมอวยพรให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ